ดูทีวีดีกว่า ยินดีด้วยค่ะ คุณได้รับรางวัลค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฮะ เจ้านั่นได้รับรางวัลเหรอ ไม่อยากดูแล้ว คุณได้รับรางวัล เจ้านั่นมีดีอะไรได้รับรางวัลระดับโลก ได้ออกข่าวซะด้วย เรายังไม่ได้เลยน่าอิจฉาจริงๆเลย ฮ่า อยากได้บ้างจังเลย น่าอิจฉาจริงๆเลย เจ้านั่นมีดีอะไรนักหนานะ นายเป็นอะไรไม่เห็นลงมาเล่นกับพวกเราเลย ก็ดูเจ้าขนมปังสิ น่าอิจฉาจริงๆเลย ได้รางวัล นี่นายอิจฉาที่นายขนมปังได้รางวัลเจ้านั่นน่ะเหรอ ก็ใช่น่ะสิ นายไม่อิจฉาบ้างแล้วไงล่ะ ได้ออกข่าวด้วย ไม่อะรางวัลนั้นใครอยากจะได้ นี่นายพูดอะไรเหลวไหลนะ นาย วันนี้นายเป็นอะไรเนี่ย เป็นบ้าไปแล้ว อยากได้รางวัลนั่นน่ะเหรอ บ้าจริงๆเลย เจ้านั่นเป็นบ้าไป ใครๆก็ต้องอยากได้รางวัลและออกข่าวอยู่แล้ว ฉันมีรางวัลแล้ว เข้ามาได้ครับ นี่ขนมปังมีเพื่อนมาหาลูกน่ะ เอ่อ เข้ามาเลย บราวนี่จะเข้ามาเลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำของว่างรอให้ก็แล้วกันนะ ว่าไงบราวนี่ นายมีอะไรเหรอ อยากมาดูถ้วยรางวัลของฉันเหรอ นายเป็นอะไรอ่ะ น่าอิจฉานายที่ได้ถ้วยรางวัลนั่นน่ะ ได้ออกข่าวดังด้วย ไม่เห็นจะน่าอิจฉาอะไรเลย ฉันอยากได้รางวัลที่ดีกว่านี้ อย่างน้อยนายก็ได้รางวัลที่ดีมากนะ แต่ฉันอยากได้ดีกว่านี้ ที่จริงอันนี้ฉันไม่ค่อยอยากได้หรอกนะ แล้วมันคือรางวัลอะไรล่ะ ทำไมนายถึงไม่อยากได้ ยังไงฉันก็อยากได้ <laughs> หัวเราะอะไรอะ รางวัลเนี้ยฉันไม่ได้อยากจะได้หรอกนะ แต่เพื่อเป็นที่ระลึก นายพูดอย่างนี้ได้ไง รางวัลมีค่านะ ก็ถ้วยรางวัลเนี้ยมันเป็นรางวัลที่บ่งบอกหมายถึง ฉันขี้เกียจไง อยากได้ไหมล่ะ ฉันไม่ได้อยากจะได้มันอยู่ที่บ้านหรอกนะ เอาไปเถอะ ลาก่อน เป็นอะไร ไหนบอกอยากได้ไง ฮ่า